พระราชวงศ์และองคมนตรีเสด็จไปและไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที พันเอกหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคน เสด็จไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งในช่วงเวลานี้เป็นพระพิธีธรรมจากวัดอนงคาราม และวัดจักรวรรดิราชาวาส บทสวดพระอภิธรรมที่ใช้เนื่องในการพระบรมศพและพระศพ เป็นบทสวดพระอภิธรรมทำนองหลวงเจ็ดบทหรือเจ็ดคัมภีร์ประกอบด้วย พระธรรมสังคณี พระวิภังค์ พระธาตุกถา พระปุคละบัญญัติ พระคถาวัตถุ พระยมกะ และพระมหาปัฏฐาน ปัจจุบันมีสี่ทำนอง ได้แก่ทำนองกะ ทำนองเลื่อน ทำนองลากส่ง และทำนองสรพัญญะ อันหนึ่ง เวลา หกนาฬิกาห้าสิบนาที ท่านหญิงศรีสว่างวงศ์บุญจิตราดุล เป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการถวายภัตตาหารเช้า แด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ รับพระราชทานฉันเช้า ซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาสสี่รูป และวัดระฆังโฆสิตารามสี่รูป ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพประจำทั้งกลางวันกลางคืนในเวลา หกนาฬิกา เก้านาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามลำดับ และประโคมย่ำยามกำหนดร้อยวัน ซึ่งการประโคมย่ำยามเป็นราชประเพณีอย่างหนึ่งในราชสำนักด้วยถือปฏิบัติเป็นแบบแผนมาตั้งแต่สมัยอยุธยาถือเป็นสิ่งประกอบพระเกียรติยศและเป็นการบอกเวลาแก่เจ้าพนักงานฝ่ายต่างๆให้ปฏิบัติภารกิจหน้าที่ ในเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาที พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี เป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการพระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ รับพระราชทานฉันเพล ซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดสุทัศน์เทพวราราม และวัดบวรนิเวศวิหารรวมแปดรูป ทั้งนี้ในช่วงร้อยวันในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีหมายกำหนดการพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสตมวารครบเจ็ดวัน ปัณรสมวารครบสิบห้าวัน ปัญญาสมวารครบห้าสิบวัน ถวายพระบรมศพในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสตมวารครบร้อยวัน ถวายพระบรมศพในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม และ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และในเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในการพระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งในช่วงเวลานี้เป็นพระพิธีธรรมจากวัดสุทัศน์เทพวราราม และวัดบวรนิเวศวิหาร ทั้งนี้ภายหลังการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสตมวารครบร้อยวัน ถวายพระบรมศพแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ผู้ประสงค์ขอเป็นเจ้าภาพพระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ ตั้งแต่วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปสามารถดาวน์โหลดตัวอย่างหนังสือการขอเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช